ในส่วนของทางภาครัฐเนี่ยกระทรวง ดี อี เอส ร่วมกับกสทช.นะครับก็ต้องไปปิดพวกซิมม้าทั้งหลายเพราะการหลอกลวงโทรศัพท์ไปหลอกลวงใช้สื่อสารไปหลอกลวงเนี่ยมันใช้ซิมโทรศัพท์ และซิมโทรศัพท์ก็มีอยู่สองเจ้าก็คือ True ที่บวกรวมกับ ดี แท็ก ในขณะนี้และ เอ ไอ เอส ตอนนี้เขาไปเจอนะครับว่ามันมีเบอร์บางเบอร์เนี่ยโทรวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยสาย เป็นร้อยเลยครับวันเดียวเนี่ยโทรเป็นร้อยคนปกติทั่วไปมันจะโทรอะไรมากมายขนาดนั้นวันเดียวโทรเป็นร้อยสายอันนี้เขาสงสัยว่าจะเป็นซิมม้าหรือไม่ต้องระงับก่อน ต้องระงับก่อนเพื่อไม่ให้มีการนำไปใช้ไปหลอกลวงผู้บริโภคหลอกลวงประชาชนต่อไป นะครับแล้วก็มีเบอร์ที่เขาเตือนเนี่ยเบอร์นี้นะครับคุณผู้ชมครับทั้งตำรวจก็เตือนกระทรวง ดี อี เอส ก็เตือน ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด ห้า เนี่ย นี่เขาเตือนเลยอย่ารับสายโดยเด็ดขาด นะครับอย่ารับสายโดยเด็ดขาดอันนี้ก็ เรียนย้ำไว้กับคุณผู้ชมนะครับว่าปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ยังคงเกิดขึ้นมีผู้เสียหายในทุกๆวันพอเราถูกหลอกแล้วถามว่าจะทำยังไง ถึงจะได้เงินคืนก็ต้องไปแจ้งความแจ้งทางไหนก็แจ้งผ่านออนไลน์เพราะว่าทางตำรวจเขารับแจ้งออนไลน์ นะครับ police thailand online dot com เนี่ยนะก็รับแจ้งออนไลน์หรือโทรไปที่สายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเสียหายแล้วจะไม่จะได้เงินคืนก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้คืนเพราะบางคนหมดเนื้อหมดตัวก็ปรากฏว่ามิจฉาชีพมันหลอกเสร็จปั๊บเนี่ยนะมันก็มาเปิดเพจ นะครับโฆษณาโฆษณาด้วยนะ ว่ารับประสานรับแจ้งเหตุหลอกลวงออนไลน์ ทำตัวอ้างเป็นตำรวจอ้างเป็นปงปปงอ้างเป็น ดี เอส ไอ แล้วเอาข่าวกรมประชาสัมพันธ์หนึ่งของเราด้วยเนี่ยนะเอาไปอ้างให้ดูน่าเชื่อถือว่านี่คือหน่วยงานของรัฐให้ติดต่อไปที่คนพวกนี้ แล้วก็อีกเพจหนึ่งออกมาบอกว่า แจ้งเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ ประชาชนที่ถูกหลอกและเสียเงินไปแล้วขณะนี้เราอายัดเงินจากคนร้ายที่หลอกลวงให้รักและลงทุนเนี่ยนะได้หกร้อยล้าน ขอให้ผู้เสียหายเนี่ยติดต่อเรามาเพื่อที่จะมาเฉลี่ยทรัพย์คืน มันทำอย่างนี้ครับ นี่เจอในโลกออนไลน์ผมเอาข้อมูลที่เจอเนี่ยผมก็ส่งให้ท่านเวทางรองปลัดกระทรวง ดี อี เอส ส่งให้ท่านเลขาวันลบเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส ได้ตรวจสอบท่านบอกว่าของปลอมหลอกลวงทั้งหมด ท่านจะปิดกั้นเพราะว่าพวกนี้ไปซื้อแอดโฆษณาผ่านช่องทางของ Facebook ผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นระวังให้มากครับถูกหลอกแล้วเรื่องเดียวที่ให้โทรแจ้งก็คือสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะปลอดภัยที่สุดหรือไม่ก็ไปแจ้งตำรวจโรงพักใกล้บ้าน แล้วก็จะติดตามก็ติดตาม ทางส่วนราชการโดยตรงอย่าติดตามทางออนไลน์และมีใครบอกว่าเดี๋ยวเราประสานติดตามเอาเงินคืนให้อย่าไปหลงเชื่อนั่นคือมิจฉาชีพครับคุณผู้ชมครับ